Warapornในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรก็จะมาตอบคำถามหรือมาเฉลย <laughs> ว่าเป็นหยังก็เอิ้นว่าหน่อไม้ไร้กอไร้หนามค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะป่าหน่อไม้อยู่ข้างหลังวราพรนี่แหละ เป็นพี่น้องนี่เลยจ้ะ คือคลิปนี้ก็จะให้ให้พี่น้องเบิ่งว่าหน่อไม้มันเกิดจากห่างจากกอไปจากก้าวขาวราพรเดี๋ยวจะนับให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจ้า คลิปนี้ก็จะมาบอกทุกคนว่าหน่อไม้นอกกอมันเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะ เป็นหยังค่อยบอกว่าหน่อไม้ไร้กอไร้หนาม เพราะว่ามันออกนอกกอมาไกล เดี๋ยววราพรจะนับก้าวให้เบิ่งว่ามันจะมีจากก้าวพี่น้องเห็นบ่คะจ้านี่ข้างหน้านี่ ตรงเนี้ยมันมีหน่อไม้หน่อหนึ่งนะ แต่กอมันอยู่ตรงโน้นน่ะ แล้วก็มีอีกหน่อหนึ่งอยู่ตรงนั้น อันนี้มันขึ้นมาตามหาก พี่น้องค่ะหากตามบริเวณสวนนี่นะ นี่ แล้วผู้ใดเลี้ยวไปตรงนั้นก็จะเห็น ก็สิมีอีกอยู่ข้างตรงน้ำพี่น้องค่ะ เพราะตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์พี่น้อง แล้วพ้นเห็นฮอยเพิ่นตัด เพิ่นเอารถไอ้ตัดหญ้าไถไว้ <laughs> ที่มันขึ้นมามันมันขึ้นมานะปะเดี๋ยวจะนับก้าวให้ดูนะ เอาวางไว้นี่ก่อน ตรงนี้นะ นี่นับไปจากตรงนี้ว่า มันจะมีกี่ก้าว <coughs> บ่ได้ยินกันแล้วไปเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าที่หานี่ยังมีอยู่นี่อีกหนอหนึ่งกุ๊กกู <laughs> เห็นว่าห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามเก้ามาหอดก่อไผ่บ่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าเพราะว่ามันไกลมาก นี่ค่ะ นะสิบสามเก้าค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละคือ ที่เอิ้นว่าหน่อไม้ไร้กอไร้หนามก็มันไม่มีหนาม เดี๋ยวเราไปเอากล้องกลับมาใกล้ๆเนาะ วราพรย่างไปเมื่อกี้นี่ เท่าไหร่นะ สิบสามหรือสิบห้าเก้า <laughs> ลืมแล้วเป็นความจำเป็นคนที่มีความจำสั้นมากเลยโอ้ยเนาะ พี่น้องค่ะเอาหน่อนี่ก็คือแบบว่ามันขึ้นมาเพิ่นตัดแล้วเอาเอาบ่ได้ก็ปล่อยมันไว้นี่เดี๋ยวเพิ่นตัดหญ้าแล้วจะพาไปเบิ่งกอไผ่ <laughs> เมื่อกี้เนี่ย นี่หน่อที่สองที่นับไปเมื่อกี้นี่นะ นี่เด้กอไผ่หน่อไม้ก็บ่อึดอยู่ข้างกอไผ่พี่น้องค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหน่อฮ้อยเขาเจ้าตัดถิ่มแล้วก็มี นะ นี่ล่ะกอไผ่ <laughs> นี่ล่ะกอไผ่พี่น้อง กอไผ่ที่เอิ้นว่า หน่อไม้ไร้กอไร้หนามก็คือมันบ่มีหนามพี่น้องค่ะเบิ่งนี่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 มันบ่มีหนาม มันมีแต่กอค่ะทุกคน นั่นแหละจ้ะกะ สำหรับคลิปนี้เนาะวราพรกับบรรยายให้ทุกคนเบิ่งฟังเบิ่งแล้วเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะทุกคนจะได้บ่สงสัยเนาะก็ ว่าเป็นหยังคือเอิ้นว่า ไร้กอไร้หนามนั่นแหละจ้ะ ก็ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนั่นแหละที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้ะ ก็ขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ จ้ะ กะ ผิดพลาดประการใดวราพรต้องขออภัยด้วย ที่วราพรมาเก็บหน่อไม้ อยู่ตรงนี้มันเป็น สวนสถานที่ส่วนบุคคลค่ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ ก็ขอสงวนลิขสิทธิ์เนาะว่าอยู่ตรงใดบ่บอก <laughs> โอเค ค่ะนี่เป็นกอไผ่ ไผ่มันก็จะงามๆเนาะนี่เห็นบ่ มันบ่มีหนามมันเป็นไผ่แบบแบบงามพี่น้องค่ะถ้าเฮาเฮ็ดเฮาเอาเอาหน่อไม้ตัดหน่อไม้ถิ่มเฮาก็สิสามารถย่างเข้าย่างออกซิกแซกได้ แบบสบายมากเลย นั่นแหละคนสวนปกติที่จริงแล้ววราพรบ่ได้บ่ได้เก็บ หน่อไม้ในก่อเด้ เพราะว่าคนสวนเพิ่นเก็บ วราพรบ่ได้เก็บ ตรงเนี้ยก็ไม่ได้เก็บนะมีห้อยห้อยเพิ่นตัดออกนะเห็นบ่จ้ะ นั่นแหละโอเคค่ะทุกคน จ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะขอบคุณ